เฮ้ย รู้ได้ไงนี่ฮะมาอยู่นี่นี่ฮะ
อันนู้นสาวไหนหนูฮะ
ดูครับ
แฟนสาวเอง
ฮะ
แฟนหนูเอง
อีไม่ใช่แฟนีเขาคนนี้เหรอฮะ
ย ความ
เอ๊ะ
ไหนคนนี้แหละ
ใครหนูใครหนู
ไม่ให้ถ่ายถ่ายไม่ได้
โอ้ย
ต้องจ่ายค่าตัวก่อน
ค่าตัวอะไร
พี่แซมก็จ่ายแล้วเนี่ย
จ่ายเท่าไหร่
ฮะ มาจุ่มน้ำบ่
กาแฟ น้ำหนึ่งขวด <laughs> เจ้าสาวมิ่งดำซิ่ง ทำไมไม่ตั้งชื่อว่าสาวมิ่งดำซิ่งแล้วก็น้องมิ่งดำซิ่ง
ก็ก็ยังก็ยังเป็นเด็กอะปอแปอยู่เลย
อ๋อต้องมาต้องเป็นเป็นสาวแล้วเนี่ยต้องสาวมิ่งดำซิ่ง
อ่า ก็ตอนแรกอะมีแต่คนบอกให้ตั้งว่าสาวมิ่งน้ำซิ่งแต่ว่าพ่อพ่อบอกว่าให้ตั้งว่าน้องก็พอ
ดำมากเลย น้อง
น้อง
นอนมิ่งดำซิ่ง
น้อง
นอน
แซมมิ่ง อย่า เขาวิ่งถ้าผมไม่อยู่ก็เขาก็จะแบบเซล แบบหวานๆนั่งจุจี้กันนะครับเอ้ย
อะไร อี ความ
รู้สึกยังไงที่พี่แซมไปถ่ายน้องเข้าหลัง
ก็บอกว่าให้ไปเยี่ยมพี่แซมที่โรงพยาบาล
ทำไม
ไหนหันหน้ามาหน่อยวะ นี่เขินแทนนะนี่
บอกว่าให้ไปเยี่ยมพี่แซมที่โรงพยาบาล
เยี่ยมทำไมพี่ไม่ได้เป็นไรดิ
ไม่เป็นไร
เนี่ยพี่อยากเป็นไหมล่ะ
เออ ขอโทษ
อ๋อเอ๊ะน้องมิ่งหึงว่ะ
ว่า
<laughs>
ไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ไม่ยอมบอก
นู่ พี่ไปแล้วพี่ว่าแต่มิ่งอยู่เนาะ
ก็หนูอ่ะเพิ่ง
ก็วันนี้วันอาทิตย์
ออกไปปุ๊บ
หนูอะไรตัวใหญ่เธอ
อ๋อ
หนูพุก
หนู <laughs> ก็วิ่งออกไปใช่ไหมวิ่งออกไปปุ๊บแม่ก็บอกว่า
หนู
พี่แซมมา
ชอช่างเตี้ยอะไรนะ น้องมิ่งกดติดตามชอช่างเตี้ยยัง
แล้ว
ฮะกดแล้วบ่
แล้ว
กดแล้ว
แล้วก็ตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อะไรหนูอะไรนะหนู
หนู
หนูอะไร
ทำไมไม่ถ่ายคลิปอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมก็มีค่ะ
เอา เชื่อว่าพูดเล่นเนาะ
ตอนแรกอ่ะขี่ผ่านอ่ะไอ้ตรงเนี้ย
ตรงไหน
ตรงใกล้ๆไฟแดงอ่ะเนี่ยทำมืออย่างนี้ให้อย่างนี้ให้
ใช่เหรอ
เห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นหรอ
เออ
หัว
ไม่เห็นมีใครเลย
จริงอ่ะ
เออ
ทำไมไม่เห็นหนูอ่ะ
แล้วนุ่นนุ่นสาวไหนหนู
บอกว่าแฟนเขาแฟนหนู
ทำไมต้องใส่แมสด้วย
เออ เปิดแมสออกเออ
เออ
หนู กลัวเป็นติดโควิดบ่
ห่างกันสักพัก
ยีก็ได้แกห่างกันสักพักกันเลย
ก็ห่างกันสักพักกันเลย คือ
ทำไมต้องห่างด้วยวะ
โควิดไหม
ว้ายังซิ่ง้
โอ
ว้าไปไปอยู่ไม่ได้เหรอ
เพิ่งเลิกเรียนเนี่ย
ดูนะครับน้องมิ่งไม่ถ่ายคลิปเลยนะครับ
เพิ่งเลิกเรียนอ่ะ
เจอพี่แซมแล้วก็ติดแต่พี่แซมเลยนะครับ
ฮะ มานั่งนี่มะ
เออ
<laughs>
เดี๋ยวข้อตาเขาให้ไปเตะ
อ๋อ แล้วทำไมต้อง พาเพื่อนมาด้วยเนี่ย
บอกว่า
ฮะ
เอฟ ซี พี่นนท์เอ๊ะ
เอฟซี พี่นนท์นั่นน่ะ เอฟซี
ยี่
พี่นนท์
ใช่
เอฟ ซี ไม่ได้ให้มีแฟนแล้ว
เอา เอฟ ซีอ่ะ
อื่นเป็นเอฟ ซี เฉยๆ นู่
เอฟ ซี เฉย
เอฟ ซี เฉยๆเนาะ
อย่ามีการแบบจ้องตากัน
ๆเลย
สงสัยเขาน่าจะแบบ
แบบป้าพี่นนท์ไป
แอบไปพากันไปกินข้าวมาแล้วนะครับ
ไปไปซื้อข้าวหลามมาพี่นนท์
อะไร
หิวข้าวหลาม
ซื้อข้าวหลาม อะไรอะไรช่วงนี้หิวข้าวหลามหิวแต่ข้าวหลามสุดเลยปะ
ก็หิวอ่ะ
ไหนถ่ายรูปคู่กับพี่เซมหน่อยวะ
แล้วคืออะไร
ไงก็เซลฟี่เลย
ถ่ายบ่อยแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ยี่ ถ่ายบ่อยแล้ว
ความ
ก็เคยถ่ายแล้วถ่ายบ่อยแล้ว
เอ้ยน้องมิ่งเขินนะเนี่ยทำไมเขินพี่แซมเยอะจังเลย
เขินเขินปกติธรรมดา
<laughs> ดูอ่ะยิ้มไม่หุบเลยครับนี่แอบยิ้มอยู่ในปากเลยนะครับแต่ว่าไม่เปิดนะครับ
เอาก็พี่ดูพี่พูด
เออดูอะครับยิ้มไม่หุบเลยนะครับก็ความสุขของน้องก็คือพี่เซมนะครับ
เอ้
อืม
ย เอากี่บาทพูดมา
ไม่เอาหรอก
พูดเงี้ยพูดเงี้ยเอาเท่าไหร่
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวก็พอแล้ว
เออเมื่อกี้อ่ะทำไมไม่อะ
ไหนลองเซลฟี่คู่แบบหวานๆหน่อย
ไม่ ไม่เอา
<laughs> อะไร กินอะไรไหมกินข้าวยัง ฮะ
ยังไม่กินข้าว
ยังไม่กินข้าว ไปพี่เลี้ยงข้าว พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงหรือหนูเลี้ยง
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
ยี่พี่เซมวันนี้กินเยอะแล้ว
กินเยอะแล้วเหรอ
<laughs> ไม่พี่พามิ่งไปกินเฉยๆก็ได้พี่ไม่กินก็ได้
ฮะ
จริง
อีพี่พามิ่งไปกิน กินอะไรกะเพรา
ๆ <laughs> กินข้าว
กะเพราตับไก่เหรอ
<laughs> ยีกระเพราตับไก่
โอ้เราไม่น่าดูช่างเลยเราก็จะสนใจแต่คู่นี้นะครับช่างน้อยใจแล้ว
จริง ยังน้อยใจแล้ว
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแซมมิ่งนะคะ
ยี่ เขินเด้อวะ
อยู่กับช่องน้องวิ่งดัมซิ่งค่ะทุกคน กับพี่นนท์ด้วย นี่มาทำอะไร
คิดถึงมากเลยอ่ะ
มิ่งใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
ดูแท็กซี่ท่าน
นี่หนึ่ง
กล้องเลย
ลา
คือน้องมิ่งแบบเขินไม่หยุดเลยอ่ะ
เขินจังเลย เขินว่า
คิดถึงมากเลยเนาะพี่
นั่งรถใหม่ป้ายแดงยัง
ยังไม่เคยนั่ง
ทำไมพี่เซมไม่ไปรับอ่ะ
มิ่งไม่กล้าขึ้นหนอ
ทำไมอ่ะ
มั่ว
กลัว
กล้าขึ้นไหมแค่นั้นเลย
อย่าว่า
กลัวผู้สาวคนอื่นว่านะ
ไม่มีไอ้นนท์
เอ๊ะ
สาวเยอะเนาะพี่นนท์เนาะ
ความ
ดูอ่ะพี่แซมก็จ้องตาม
เนี่ยพี่พี่ไปกับเองเนาะพี่บอกว่าว่าคิดถึงน้องมิ่งจนจนพี่ต้องพาเองไปนู่นนะเนาะ
พาไปไหน
พาไปร้านน้องมิ่งอ่ะ
นั่นเลย
เอ้ย
พี่แซมบอกว่าไปหาแม่ไง
เพิ่งไปก็ไม่เจอว่ะ อืม
ถึง
ไปก็ถามหาน้องมิ่งอีกน้องมิ่งก็ไม่อยู่อีก บอกว่าไม่มีค่าเทอมทำไมไม่บอกพี่
เอ๊ะ
อ
อี
ค่าเทอมน้องอุ้มยังไม่พอเลย
ว่าไปมา
ไม่ส่งสองคนเลยไง
ค่าเทอมเท่าไหร่
ส่งสองคนเลย
ค่าเทอมเหรอ ค่าเทอม เท่าไหร่ สามพัน
โอ้ค่าเทอมสามพัน
อุ้ยไม่ไม่ไม่ขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะแซมื
บอกพี่ฮะ อ ม
เอาเลยหกพันเนี่ย
มาพี่พี่อุ้มใจ
ฮะ
ไม่ถึงหนู
อะไร
อุ้มใจไม่ถึงหนูเลยใช่
ใช่ไหมเอ็งจ่ายแพงก่อนดิมิ่งจ่ายแพงก่อนนะ เนี่ย
ยิ้มไม่หุบนะครับสองคนนี้ครับ
ก็ได้แค่ยิ้มนะคะ
เกินว่ะ บอกบอกให้มาหาทุกวันเลยนะ เข้าใจไหมนี่
ป้าไปกินข้าวหลามปะ
ฮะไปกินข้าวหลามอยากไปกินข้าวหลามไปไหมนี่
อี
ปะ
สาระ
ไปสองต่อสองนะ อือ สองต่อสองนะ
แล้วมึงจะไปชวนไปกินข้าวหลามไปแล้ว
เราก็จะเราให้เขาไปสองต่อสองนะครับเราจะไม่เป็น แบบ เราให้เขาแบบจูจีกันแบบสองต่อสองนะครับแม่
เขินจังเลย
ป้าไปกินข้าวหลาม
ปะ
ไม่ถ่ายรถเลยนะเนี่ยถ่ายแต่คนเลยเอ้ย
นี่ไง ให้เขาไม่หนู
แบบ
คิดถึงคิดถึงฮะ
มองหน้ากันตลอดนะครับ
อ๋อ
ตั้งแต่
ก็อื่นคิดถึงเนาะ
ตั้งแต่น้องมี่ลงมาจากรถนี่ก็คือแบบ มองแต่พี่เซมแต่พี่เซม เลยแต่พี่เซมเลยอ่ะ
ไม่ก็รอรอบๆไง
ยีคิดถึงกันบ้านอยู่ใกล้ๆกันเอง
เขาก็ไม่เคยมานะ
หนูไปทุกวันน่ะ
มั่ว
ไปเอา
ไปแต่ตอนหนูไม่อยู่
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันเนี้ยก็ไป
พี่ไปแต่ตอนหนู
พี่แซมไปทุกวันครับ
อีกฮะ เออวันเสาร์เนี่ยก็ไปอีก
ก็หนูไม่ได้อยู่บ้าน
เองอ่ะก็ไม่เคยอยู่บ้านหรอกฮะ
เออพี่แซมน้อยใจแล้ว
ดูอ่ะอื่นไปทุกวันแต่ไม่เคยเห็นอ่ะแล้วก็บอกว่าอื่นไม่เคยไป เดี๋ยวก็ไปหาอยู่ในโรงเรียนหรอกนี่
เออ
ก็ไป
เออ
สิคะไป
ฮะ
สนามสอง
เออใช่ป่ะ
ใช่
ไปสนามสอง
ใช่
ไปหาเลยได้ไหมนี่
ไปได้
ไปได้เหรอ
ใช่
อาจารย์จะไม่ว่าเลย ฮะไม่ว่าพี่บุกรุกไปหาป่ะ
บอกว่าเป็นผู้ชายพี่ชายพี่ชาย
อ๋อ นนท์เป็นแค่ได้แค่พี่ชาย
เป็นได้แค่พี่น้อง
ก็บอกว่า พี่ชายมารอรับกลับบ้านกับครูอย่างนี้
อืม เป็นพี่น้องไม่ร้องนะจ๊ะ
ก็ได้เลยบอก
พี่แซมก็เอารถไปรับน้องมิ่งมา
<laughs> นี่แหละพี่จะเอารถไปรับทุกวันเลย
เยี่ย
เนี่ย
ม
นั่งซ้อนท้ายกันเนี่ยไปเนี่ย
<laughs> นึกว่าป้ายเด็ก
อู้ จากนี่เองเนาะจากนี่ไปนี่เองเนาะ
เราก็ต้องแบบ
ไอ
ให้
้
เราก็ต้องดูแลลูกสาวเขาดีๆให้ลูกสาวเขานั่งตากแดดลูกสาวเขาดำ
อ๋อ <laughs> ดำก็รักเหมือนเดิมเลย
เอ๊
ดำอยู่แล้ว
รักไหมรักไหมฮะน้องวิ่ง
อืม
รัก
เอ๊ะ
นี่
รักพี่ชาย
รักพี่ชาย เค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 
รักมากไหมรักมากไหม พี่ชายนี่รักมากไหม
ก็ก็รักพี่พี่ชายรักรัก
เฮ้ย
นี่
อ่ะอ่ะแล้วแล้วแล้วพี่
ดูพี่แซม พี่แซมยังต้องเอาแบบหมวกปิดหน้าไว้อย่างว่าเขิน
ปิดก่อนปิดก่อน
แล้วแล้วพี่พี่รักพี่รักหนูไหม
นะ
รัก
เอ๊ะ รัก ไอเราไม่บ้าอยู่คนเดียว
<laughs> เราต้องปิดหน้าไว้นะพี่น้อง
ปิดทำไมไม่ปิด
เขินเนาะ
ไม่ปิด
นี่น้องมิ่งจับเกมพี่แซมด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่หนูจับตรงนี้หนูจับตรงนี้
เฮ้ย
อืม
หนูหนูจับตรงนี้จริงๆเนี่ยเนี่ยเอาลงเอาลงมา
อืม
ดูพี่แซมแบบเขินขึ้นมาเลย
ไป
โอ้ยเราเขินตามอะครับท่านผู้ชม
ทุกคน โอ้ปวดกรามแล้วเนี่ย เจ็บกราม
ยิ้มจนปวดกรามเหมือนผมแหละตอนนั้นผมก็ยิ้มจนปวดกราม
ใช่ไหม จิตปวดกรามแล้วอ่ะอ๋อ
นี่ตอนเขินพี่นุ่นนะนะ ใช่ไหม เขาจะกลับหน่อยได้ไหมล่ะ
ฮะ
อะไรนะเอาเสื้อเก่าได้
อยากกลับนิดนึง
อ่ะทุกคนนี่ครับแค่เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
อืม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 
ชื่นใจชื่นใจ
จริงอะ
อืมจริงๆ
จริงอะ
อืม
จริงอะ
จริงๆเฮ้ยรถมิ่งนี่รถมิ่งรถมิ่งมาแล้ว
จริงอะ ใช่รถหนูเอง
นี
รถน้องมิ่งมาแล้ว
่ เฮ้ย มีการแบบ
อ๋อรถหนูรถหนู
เออเนาะ เออน้องมิ่งมาแล้วก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
ทำรู้สึก
อี
อี ไปแล้วครับ ตึง